งานด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม
สวัสดีครับ มาอยู่กับ BOY ยอดศิลป์แล้วครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับ
ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้ง
จุดชมวิวเขาสามมุข ตอนนี้เอากล้วยมาให้ลิง
และเป็นปัจจัย
แล้วตอนนี้ลิงกำลังกินกล้วยอยู่ครับ ฟึบ เฮ้ย คือจะซื้อมาให้ลิงเว้ยกินก่อนเลยอ่ะ เออ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยเหมือนกันนะนี่ อ่ะ งั้นเราเจอละ เราเจอตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อนเนาะ อ่ะ ลองโดดขึ้นรถนะ หนูกินกล้วยเปล่า
โอ้ยบ้านกันอันนี้ทำมองนะเอาไหม
ไม่เป็นไร โยน โยนให้มัน
อ๋อ
โยนโยนให้มันเลย
มันเมินใส่หนูอีกอันนี้
เอ๊ะ กินกล้วยเปล่าหนู อ่า เออ บ๊ายบาย
จูออกอ่ะ
<laughs>
เออน้องน่ารักนะเนี่ยน้องที่นี่ไม่ดุ ไม่ดุ แกยังเมินใส่หนูอยู่
เอาขึ้นหลังรถละ
ไหน เออ มันนุกไปด้วยขอกลับบ้านด้วยมันเอาเปลือก
นุชนุชนุชไปหน่อยนุช
มาเอาเปลือกมาทิ้ง ดูมันดูมาโอ้สบายใจมันเลยลูก
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ
ดูดิดูดิดูดิ
จับดีๆนะลูกเดี๋ยวล่วง
แล้วหมากินอะไรนะ
อึ๊บคันนี้ไปปะเนี่ย
เอาลงแล้วลงแล้ว เอาไปนะ อันนี้น่าลงเลย เอาลงกระจก เอาลงแล้วของเราลงหรือยัง
ฮะ
ลงหรือยัง
ลงไปแล้วลงไปคันนั้นแล้วคันนั้นน่าจะเอาอาหารล่อ
เออ
เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปกำลังรถติดกันใหญ่เลย
อ๋อเขาเขาแวะให้อาหารลิงมาเลยรถติด
ซื้อมาเท่าไหร่นะคะ
อ่าสิบบาทอันนี้สิบบาท
ผลละสิบบาทเนาะ
ใช่สองพวงยี่สิบ
เราก็ซื้อยี่สิบ แล้วก็ลิงตัวใหญ่ก็กินไปลูกหนึ่งแล้วตอนนี้
อร่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราไปจุดที่เยอะๆ
อร่อยเหมือนกัน โอ้ น้องคนนี้ไม่ได้เหรอ เขากินกันอยู่น้องไม่ได้กินเหรอโอ้ตกเต็มไปหมดเลยเต็มพื้น
โอ้อันนี้เต็มพื้นไม่ต้องให้หรอกมีเยอะแล้ว
ดูมันกินถั่วฝักยาวมันกินแต่เม็ดมันไม่กินฝัก ดูมันน่ากินโอ้ มาอยากมากินเล่นอ่ะ
ไอ้นี่อันคันข้างหน้าขนมเลล่อ
น้องไม่สนใจ ไอ้
เน่เน่เน่อยู่บนหลังคาเนี่ย
นะ
เฮ้ยระวังโดดใส่นะเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยนั่นนั่น อ๋อ เห็นไหมมาเอาขนมเล็บ มาดูเอามาเดี๋ยวนี้เลยไม่กี้เห็นนะ
โน้ตโน้ต
เห็น
โน้ตกินเลหน่อยโน้ต
ดูดูมันดูมัน
เกาะเต็มหน้าเลย
ดูอันนั้นมันอยู่
อันนี้เอาอะไรนะ
เอากระโพนมาแล้ว
อันนี้เขาพูด
โอ้ยข้างบนมีถั่วฝักยาวเต็มเลยด้วย
น่ารักยังไงลิงอ่ะ แต่ก็ แต่อย่าเอาอะไรไว้หลังรถนะครับ ก็คือมันกระโดดเข้ามาแล้วมันค้นแน่นอนครับ
ขโมยไปแล้ว
ขโมยอะไรไม่รู้ไปแล้วนะ
อ้าวดูดูตัวเล็กอ่ะ โอ้ย
อ๋อ
มาตีกันนะ อาหารก็เยอะแยะทำไมยังจะ
อันนี้คือ อันนี้คือตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก่อแม่อยู่
เอ้ยกินไหม
เดี๋ยวเราไปให้ข้างบนก็ได้
ไม่รู้ไอ้ตัวนั้น
ก็คือเมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมอะ ผมผ่านมารอบนึงแล้วนะ ผมผ่านมารอบนึงแล้ว แล้วผมอะเอาผ้าเช็ดรถด้วยใส่ ใส่ถุงก๊อบแก๊ปอะแล้วก็ไว้หลังรถแล้ว
โอ้ตัวนี่นี่ดูดูดูนี่ดูนี่ดูนี่
แล้วลิงอะ มันก็กระโดดขึ้นมา แล้วมันก็ ดึงไปเลยผ้าเช็ดรถสรุปผ้าเช็ดรถผมไปแนบเลย <laughs> คือคือไปแนบไปกับลิงแล้วลิงวิ่งขึ้นป่านู่นเลยอ่ะ มันนึกว่ามีของกินนะครับ
เนอะ
ก็คือจะมา บอกเพื่อนๆว่า เวลามีอะไรไว้หลังรถอ่ะ เรามีกระบะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่าเอาอะไรไว้หลังรถนะครับ ก็คือ
ร้านดีขนาดมันก็
อ่า มัดดีแค่ไหนมันแกะเป็นนะครับ ขนาดผมมัดมัดแบบเงื่อนตายเลยอ่ะ มันก็ยังแกะเป็นอ่ะ
โอ้
มันมันก็
ร้าน ร้านนี้อยู่ไม่เป็นสุข
มันก็แกะแล้วก็ไปแนบเลยครับ อันนี้มันเป็นจุดชมวิวเหรอ ข้างบนอ่ะ อ่า เราขับผ่านๆไปดีกว่า เออ นี่ฮะ มันจะเป็นวนจุดชมวิวครับ โน่นทะเล เขาสามมุกอยู่บางแสนนะครับ ใกล้ๆเองขับรถแค่ชั่วโมงเดียวก็เผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำ แต่ก็ถ้าขับไม่ไวนะ ขับประมาณเหมือนผมอะแปดสิบเก้าสิบยังไงก็ไม่โดนกล้องกล้องวงจรปิดจับ ก็ไม่โดนใบสั่งก็
แล้วโดนลิงเยี่ยง
<laughs> เดี๋ยวโดนลิงลิงแย่งกล้องอินสตาอีก อุ้ยนี่ตัวใหญ่นะกลัว
นี่
มันยังไม่มีกล้วยให้มาไหนแล้ว
อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ นี่ลูก อันนี้อันนี้นี่อึ๊บ เอา
เมิน
เอามีลูกมันดูดูนั่นน่ะ
ไหน
ไอ้
เมินเมินเมิน
มันมันอ้าวมันไม่ใช่ลูกมันนี่
ท้อง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะโดดขึ้นรถแล้วนะ
โอ้ยมันโดดเอาตัวมันโดด แล้วก็ถือลังกระบากินของเอามันนั่งเลยนะเนี่ยมันจะกลับบ้านกับเราได้แล้วนะ
น้องกลับกรุงเทพเปล่า โอ้ยไม่ไม่สนใจด้วยไม่สนใจด้วยโอ้ เดี๋ยวพาไปอยู่ดินแดงน้อง
มันทำกล้วยตก เอานี่นี่นี่น้อง
ก็คือ
อันนี้ยังเด็กอยู่เลย
จะมาฝากเตือนเพื่อนๆเป็นแบบเตือนใจอะครับ
อะไรห้อยนั่นน่ะตัวตรงนี้
อะไรไม่รู้
ทำไมไข่ไม่ใช่ไข่
เตือนเตือนเตือนไว้ก่อนนะครับ ก็คือ
อ๋อมันเก็บเสบียงไว้ตรงนี้เหรอ
อย่า อย่าหิ้วหรือว่าอย่า ถือถุงถือกระเป๋าเงี้ยให้เก็บให้มิดชิดเลยไม่ไม่งั้นมันจะนึกว่าเป็นอาหารครับมันมันจะโดดแย่งเลยล่ะมันจะโดดแย่งจากมือเราไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถ้าถ้าในถุงนั้นมันมีแบบโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าไปแนบมันมันเอาไปแน่ ลิงดื้อ มันว่าเป็นอาหารนะครับ เฮ้ย
โอ๊ยตอนนั้นเจ็บขา
โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือไอ้ตอนให้ตอนนี้เจ็บมือ
อ่ะมันเมิน
มันบอกไม่อร่อยหรือเปล่า
โอ้
<laughs> สวัสดีลูก
โอ้ยมันจับที่จับมือไว้ตัว
ฮะ
มันจับที่ตรงประตูนั่นน่ะ
อ่าฮะ
ก่อมันได้ยังไงมันก่ออยู่ตรงนั้นมันฉลาดมากเลย เดี๋ยวตกใจหมดเลยมันมันว่าแล้วก็วิ่งเข้ามา
อัน <laughs> ระวังเข้ามาในรถนะ ก็ฝั่งนู้นก็ จะเป็นหาดบางแสนครับ วิวตอนนี้ก็เป็นขึ้นเขานะ รถก็ขึ้นเขาสามมุข ก็คือ รถติดอะ รถติดเพราะคือให้อาหารลิงอะครับ ติดจริงๆนะ ดูกระจกหลังเออติดจริง ตอนนี้ผมก็ค่อยๆขึ้นพาเพื่อนๆมาให้อาหารลิงอะเหลือกี่ลูกคะ
เหลือเยอะอยู่ค่ะ
อ่าลิงมาขอลิงใหญ่กินสักลูกหนึ่งก่อนว่าอร่อยเปล่า
อร่อย
แกะให้พี่หน่อยค่ะ
โอ้ยน้องว่าหนูเอาขยะถุงขยะตรงนี้นะ
ก็คือการจะขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องเบรกก็ต้องดีนะครับ เตรียมดึงเบรกมือไว้ด้วยฮะ เตรียมดึงเบรกมือเตรียม เช็ครถนิดหน่อยเช็คเบรกเช็คลมเช็คอะไรครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ รถมันต้องใช้เบรกเผื่อเบรก อืม อืมอร่อย อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ไหน
สิบบาทอร่อยครับ ก็ประมาณนี้แหละ ไว้ไว้แต่มันติดหน่อยหนึ่ง อย่าไปจี้เขาเยอะครับแล้วก็ไม่ต้องให้เขาจี้เราเยอะ เผื่อเขาไหลมาชนเราอย่างเงี้ย เว้นระยะห่างไว้ให้ ให้เขาไหลครับ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ที่รถผมไหลครับ ถ้ามีรถมาแบบ จี้เราเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็คือบางทีเราอาจจะไหลไปชนเขาได้ นู่นตอนเย็นมาสวยอยู่แต่ตอนเนี้ย กี่โมงเนี่ยบ่ายสาม ร้อน เดินไปถ่ายก็หยีตาถ่ายเลยอะ วิธีการออกตัวรถ เกี่ยวกับเขาชันอย่างเงี้ยครับ วิธีออกที่ถูกต้องนะ ก็คือกดเบรกมือ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจี้ไปนะ เดี๋ยวผมจะจี้ขับขับจี้เขาไว้ อ่ะ จี้อย่างงี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมก็เบรก อ่ะผมเบรกเท้าละ ผมเบรกเท้าละ เอามาเป็นเกียร์ว่าง ถ้ามันเป็นถ้าถ้ามันติดนานนะเป็นเกียร์ว่างแล้วก็ดึงเบรกมือครับ อ่ะดึงเบรกมือแก๊กแก๊กแก๊กไว้เลย เผื่อถ้ารถออก ถ้ารถออกตัวนะครับ พอถ้ารถออกตัว ให้เราเข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ เบรกมือจะไม่ต้องลงก็คือค่อยๆเหยียบคันเร่งอ่ะ ค่อยๆเหยียบคันเร่งแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็ค่อยๆเอาเบรกมือลง คือ ยังไงในข้อสอบของกรมการขนส่งยังไงแบบเนี้ยมันต้องได้สอบสอบแล้วต้องใช้ในชีวิตจริง ใช้ในชีวิตจริงก็แบบนี้นะครับรถขึ้นเขา อ่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กรมขนส่งเขาบอกนะ ที่ให้เราไปจอดกลางเนินอ่ะ แล้วก็ ให้เราดึงเบรกมือ นั่นนะแล้วก็ดับเครื่อง นี่เลยใช้ในชีวิตจริงของจริงเลยครับเนี่ย อันนี้คือ ล้วนๆเลย อ่ะเห็นปะผมต้องดึงเบรกมือขึ้น อึ๊บ ได้อยู่ ประมาณนี้แหละ ก็คือเราไม่อยากให้ใครมาจี้เราอย่างเงี้ยฮะ
ลิงที่นี่อ้วนจัง
ขึ้นขึ้นมาเมื่อกี้มันไม่เยอะขนาดนี้นะรถอ่ะ คือคือพอไหลไหลแล้วก็ลงแล้วก็วนมาแล้วก็ผมก็วนไป อ่าข้างหลังศาลเจ้าแม่ อะไรไม่รู้เขาบอกมันเป็นศาลเจ้าแม่ ผมก็วนไป ติดอะไรอีกอ่ะ ผมก็เลยวนกลับมาใหม่เพื่อที่จะ มาดูของที่ลิงขโมยไปเมื่อกี้ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีจริงๆ <laughs> มันหายไปแล้วอ่ะ มันหายไปแล้ว ก็เลย ซื้อกล้วยมาฝากลิงนะ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ยูยู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองมอง
อ๋อ โอ้
เอา
โว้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 
โดดโดดขึ้นรถเราวะน่ะ
เออ
ไปไหนละ
ไม่รู้อ่ะ
นี่หางอยู่นี่
อยู่บนหัว
หางอยู่นี่เลยนึกว่าไปไหน
โอ้เลยอ่ะ โอ้ยหายไป จิ้วจิ้วจิ้วไอ้
ระวังมันโดดเข้ามานะคะ
นั่นแหละไม่กล้าเปิดพวกนี้ โอ้ยมันตกใจเว้ยตัวนั้นตกใจ แล้วจะมาแย่งของกิน โอ้ย
มันเป็นเบียดกันอะตรงคอขวดตรงเนี้ย ก็เลยจี้กันมาก อันนี้เราก็ขึ้นมาในจุดชมวิวของ เขาสามมุขนะ อันนี้คือเขาสามมุขของบางแสน ไอตัวเล็ก
ไหน
กอดแม่เลย เราก็จะได้สองกล้อง ผมว่าไม่ได้สองกล้องหรอกลิงเอาไปส่องหมดแล้วเนี่ย นะฮะ แล้วก็ดูวิวของเมืองนะครับ
แม่น้องน่ารัก น้องไม่ดื้อ
น้องกินใหญ่เลย
ไม่เล่นว่านี่ ว่าลูกเขาจะลงมาหัวให้น้องด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงเนี่ย อันนี้กินจนอ้วนเลยที่รัก กินจน
นี่ไง ให้ให้ให้เนี่ย ให้ <laughs> ตรงนี้เลย เดี๋ยวถ้าหลุดนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วนะ ตัวเอาให้เลย
เอามากินผักโอ้ยมันกินผักมากกว่ากินกล้วยนั่นเนี่ย เออนึกว่านี่มันมันกินผักจริงๆด้วยอ่ะตัว
<laughs> กินผักกาด
แปลว่า ไม่ไม่แปลว่ามันกินกล้วยจนเบื่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไปจอดตรงนั้นดีกว่า เอาให้ตัวเล็กตัวเล็ก
ไหน
นั่นน่ะเห็นปะเห็นปะตัวเล็กอยู่นะ เดี๋ยวเราไปจอดนะ หนูเอากล้วยเบ้า โอ้โหรับมือเดียวด้วย ตอนนี้มันกินอะไรอยู่กินแตงเหรอ
มันกินแตงมันชอบกินผักมาก
เอาลง
มันกลัวนะกลัวมันจะกระโดด
ไม่กลัว
ไอ้ดูมัน น้องน่ารัก
ไอ้แกะกล้วยละแกะกล้วยละ
มีจู่ด้วย
เอ้ยอร่อยปะลูก
อ๋อน้องน่ารักนะเนี่ย ดูมันเก่งอ่ะดูดิ ไอ้มันเอาอันนี้ออกได้ด้วย มันเอาที่เป็นเส้นๆออกอ่ะดูมันฉลาดปะ ดูมันกินเม็ด มันไม่กินเปลือก
<laughs>
น้องน่ารักจัง
เอาให้อีกลูกหนึ่งดิคะ
กลัวมัน
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ อีกลูกนึง เอาไหม
เมินเมินเมินเขามีแต่หมาเมินนี่ลิงเมิน อ๋อตุนตุนตุนละ <laughs> แก้มป่องไงลูกโอ้โห
เอาไหม
เอาเปล่า โยนไปเลยเดี๋ยวมันก็รับ <laughs> ตกหัว
เอา
<laughs> อะไรวะ กำลังกินถั่วอยู่
ชอบกินผักมาก
เป็นลิงมังสวิรัติปะเนี่ย เป็นลิงมังสวิรัติ
เห็นจูด้วยนะ
อืม
ไม่เก็บ
ไม่เก็บจู่ด้วย ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับก็คือจะหมดตรงนี้แล้วล่ะ
ดูดิ กล้วยเต็มเลยตัวนึง
มี
โอ้โอ้ยมีแอปเปิลด้วยโอ้โหสาวไม่กินคนเก็บกินได้ไหม ดูโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวเราออกจากข่าวอ่าอ่าวสามมุขถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นอ่างศิลาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะออก ไป กรุงเทพแล้ว สรุปผ้าเช็ดรถพี่หายจริงๆนะ บนมันไม่มีจริงๆนะ อึ๊บ
พี่จะทำแบบนั้นไม่ได้ใจเย็นๆ
แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายมาให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับผม
เออได้โอ้